อร่อยมากมาก
อ่าเอาคือกบยัดไส้ก็
ตัวละสี่สิบบาทค่ะ
นี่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 ขายให้ดูนี่
นั่นแหละ
แล้ว แล้วบอกต้องเอาขึ้นไปใช่ไหมหรือย่าง
ย่างเตาทำเตา เตาถ่านค่ะ
เตาถ่านธรรมชาตินะคะเอาขึ้นแล้วนะคะ
จ้าเอาเอา ไฟแรงลูก
นี่ เออ นี่นี่แหละจ้า กำลังย่างอยู่นะคะโอ้โห
ต้องรอใบตองก่อนไฟแรงต้องรอใบตองก่อน
อ่าพูดเลย
ไม่งั้นจะไม่จะ สุกแล้วก็ค่อยเอาออก
อ๋อ
แล้วไฟ ออก
นี่นะ
ที่จำใจใจใจบ้อง
นี่นะคะใกล้ๆเลยควันขึ้นเลยเห็นไหมจ้า
เดี๋ยวโรยด้วยกะทิ
โรยด้วยกะทิ
ทาด้วยน้ำพริกกะทิ
เอาปอกต่อไป
นี่ จ่ายพงเนเธอร์ซี่ อันนี้เป็นการเลี้ยงมาสิ
นี่นะคะก็คิดต่อนะคะพอเสร็จแล้วก็เอามา ย่างนะคะให้มีกลิ่นหอมนะคะนี่นะคะก็คือกบอะไรเด้อพูดเลยกบย่าง ยัดไส้ป่ะ
กบยัดไส้ค่ะ
กบยัดไส้ อ่า
มันจะไหม้
นี่กบยัดไส้โอเคนะคะหนีเตานะ เตานะคะธรรมชาติเลยหอมๆนะคะย่างค่ะ นี่นะคะเราไม่ต้องใส่จานเราก็ใส่ที่ย่างเป็นธรรมชาติไปเลยดูดูเตานะคะ นี่
หมายถึงเติม
นี่โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็ให้ดูการย่างนะคะว่ากบยัดไส้นะคะ
เดี๋ยวต้องดูคืนนี้เดี๋ยว
โรยด้วยกะทินี่นะคะ
ต่อจานนะ
ก็
ใช้เลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่จานนะคะดูให้ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะอันนี้ก็
ไป
นี่เราก็จะ อยู่ตรงนี้นะคะ
เอาพริก
เสร็จแล้วนะคะเอาร้อนไหมร้อนไหมเอาที่ตักไหม นี่นะคะเห็นไหมคะ ร้อนๆเลยนะคะกลิ่นหอมๆนะคะแม่ครัวทำเก่งมากนะคะ แม่ครัวนี่ค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาไปเอานั่นเปล่า
นี่นะคะ ร้อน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 
ที่ไหนมาไม่รู้
นี่เห็นไหมจ๊ะโอ้สุดยอดเลยนี่นี่เขาบอกว่าสุดยอดเดี๋ยวเอาใส่อีกนะคะ
ไม่
ใส่ไหมหมดเลยไหม นี่เดี๋ยวเราทำ
ให้กินแต่คนเดียวเนี่ยนะทุก เอานี่จ้ะ
ส่งภาษาเขมรก็ได้นะจ๊ะ
นุย
อ่าส่งไปเลย
เอาไอ้นะชิม
อ่าเห็นไหมร้อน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  ร้อนอร่อยนะอร่อยอร่อยนะคะแม่ครัว
อยู่ตัวเด้งน้อยภาษากินู
นี่ อ้าวส่งภาษาแล้วจ้า
โอ้ยแซ่บอะไรเหาะเอาเอา
แซ่บแซ่บ โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องพลาดแล้วค่ะ อ่ะทางนี้ค่ะบ้างเอาวาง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 จ้านี่นะคะ
อะไรเหาะ
กบนะคะกบยัดไส้ย่างนะคะ
นี่ เดี๋ยว
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ
อุ้ยสุกแล้วเนาะอืมทางนี้ก็กรอบเดี๋ยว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 
สุกแล้วนะคะ
อาจารย์ซับให้หน่อยเดี๋ยว
นี่นะคะกำลัง
อือหือ
จานโมอร่อยเผ็ด
ชิมดูดู
ทาเยอะ
แป๊บนึง
อืมกำลัง กำลังซอย
เอามา
กำลัง
นะคะ
กำลังคนทำกำลังชิม
แบบ ลองชิมดูว่าอร่อยขนาดไหนนะคะนี่นะคะอ่าอยากกินอ๋ออร่อยโหธรรมชาติเลยค่ะ
ชิม ถึงฝรั่งเลย
แซ่
ก็
บ
แซ่บๆเลยนะจ๊ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
สะใจ เผ็ด อร่อย
รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะบ้านเราเมืองสุรินทร์นะคะ
คนสุรินทร์ คนสุรินทร์ก็ทำกบยัดไส้อร่อยมาก
อ่าค่ะโอเคยกจานขึ้นด้วยเดี๋ยวจะได้นี้ จ้าอร่อยอร่อยนะคะอ่าค่ะสวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ
อร่อยอร่อย
อ่า